สวัสดีครับ มาพบพ่อสวนเกษตรข้างบ้านแบบพอเพียงตามรอยพ่อนะครับ มื้อนี้สิพามาเก็บผักสลัดครับ ตามออเดอร์สั่ง สงสัยแปลงที่เห็นอยู่นี่น่าจะเบิดนะครับมื้อนี้
เกลี้ยง
นี่คือคนจัดการตลาด <laughs> อันนี้ครับ เรดคอสนะครับ มื้อนี้เช้าๆ โอ้ อากาศเย็นๆ นะครับ มาเบิ่งผัก อันนี้เป็นกรีนโอ๊ก เบิดแท้ๆ มื้อนี้นะครับ ด้านนี้ นี่เป็นกรีนคอสนะครับ นี่อีกแปลงหนึ่งเนาะ แปลงนี้มีทั้งกรีนโบ กรีนคอส บัตเตอร์เฮด อันนี้ก็มีอีกแปลง แต่มื้อนี้สงสัยบ่รอดครับ เบิดแท้ๆ อ่ะ ย่างไวหลายก็บ่เห็นบัดนี้ มาเบิ่งด้านนี้ แปลงนี้มีสุผักเอาโลด นี่กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก เรดโอ๊กแดงเข้ม อันนี้เรดโอ๊กธรรมดา อันนี้เรดโอ๊กแดงเข้ม อันนี้จะเป็นอิหยังฮะ ลืม โอ้ย กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ เนี่ยนะ กวางตุ้งฮ่องเต้ ค่อนข้างสีงามนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อครับนี่ ขายอยู่เด้อนี่ บ่แม่นบ่ขายเด้อนี่ มันหลายเนี่ย
ฮ่องเต้อะ
ฮ่องเต้นี่ มีคนสั่งบ่เนาะ อันนี้จะเป็นเรดโอ๊กแดงเข้ม แต่ถ้าถึกแดดนี่แดงงามนะครับนี่ อันนี้บ่เหลือแท้ๆ ครับ
ว่าดอกนี้สวยๆ เลย ขาวข้างใน
ถ้าผู้ใดพอสั่งมื้อนี้ น่าจะเบิดเขตแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามันสิเบิด นั่นแม่ หัว ไอ้ตัวนั้นหัวใหญ่ๆ ฮะ
เก็บนี่หมดก่อน
เจ๊ จะไปกินเองติ <laughs> บ่ได้กินแท้ๆ เจ้าของปลูกอะ มื้อนี้เบิด เอามาเบิ่งอีกอันหนึ่งนะครับ จะเป็นใส่ถุงเพาะนะครับ อันนี้เป็นกรีนโบ กรีนโบ กรีนโบ ช่วงนี้พามาเบิ่งแต่ผักสลัดก่อน กำลัง ได้ขาย อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ อันนี้เป็นบัตเตอร์เฮด ไอ้ด้านที่เห็นนี่ จะซูมมาที่คันย่างไป ว่าเอาคือซูมบ่ได้ล่ะ เอาบ่ซูมก็ได้ ย่างไป นี่นะครับ อันด้านนั้นจะเป็นผักคะน้า บ่ค่อยไปย่างมาทางนี้ เดี๋ยวเบิ่งด้านนี้นิดนึง อันนี้เป็นกวางตุ้ง กวางตุ้ง กวางตุ้งออกดอกแล้ว สิแก่แล้วตัวนี้ มันบ่ได้ขาย ตัวนี้เป็นคะน้า เป็นแปลงยกสูงนะครับ เดินมาด้านนี้ก่อน อันนี้บีทรูท บ่งามปานใด กะหล่องกะแหลง <laughs> แบบในถุงก็มีครับนี่ อยู่บน ตัวนี้กำลังลง กำลังสิเริ่มงาม ด้านหน้าก็มี บ่รอดแท้ๆ มื้อนี้ ผมว่าไปเบิดแท้ๆ เลย เอาอยู่ไปก่อนดอก เย็นๆ เอามาเบิ่งด้านหน้าครับบัดนี้ พาเบิ่งหน้า โอ้ ประตูอร่อยเด้ ประตูหน้าบ้านอร่อย ของดีเลย <laughs> อันนี้คือด้านหน้าครับ ด้านหน้าบ้าน สิเอาล้อยางนะครับ มาเฮ็ดเป็นกำแพงบ้านเลยนะครับ ล้อยาง แต่ว่าบ่ทันแล้วนะครับ กำลัง นี่ก็ยังเหลืออยู่บ่ทันสุดนะครับ เฮ็ดมันสุด แล้วก็เฮ็ดไปด้านอีกด้านหนึ่ง ด้านโน้นนะครับ มันสุด เป็นถนน ด้านนั้นเป็นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้า เอาเบิ่งในล้อยางว่ามันงามบ่นะครับ ตัวนี้เป็นสลัดแก้วนะครับ กำลังลง สลัดแก้ว ตัวนี้จะเป็นเรดคอร์ส เห็นไหม ในกระถางล้อยางงามเลยครับ ผู้ใดอยากปลูกง่ายๆ นะครับ อันนี้ปลูกในกระถางนี่ปลูกได้อยู่ประมาณเจ็ดต้นนะครับ หนึ่งกระถางสำหรับล้อยาง เจ็ดต้นนี่ก็เต็มกระถางเลย เห็นบ่ มันใหญ่ขึ้นมา อันนี้กรีนโอ๊กนะครับ อันนี้จะเป็นเรดแรปพิด ผักชีจีนก็มี พอเคยปลูกผักชีจีนมันเลยแทรกขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นผักอิหยังก็ ผักหาเรื่องเลย ผักสะระแหน่ครับ สะระแหน่ก็ปลูกได้นะครับ อันนี้จะเป็นบัตเตอร์เฮด ตัวนี้ก็ผสมผสาน อันนี้ทั้งกรีนโบ อันนี้บัตเตอร์เฮดนะครับ แบบในถุงก็มี ช่วงนี้เบิ่งผักไปก่อนเนาะ เพราะว่าบ่ทันได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ ยังเวลาน้อยอยู่ อ๋อ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ บ่ได้เร่งรีบนะครับ ดอกไม้ก็มีเด้ ชื่นชม ด้านนี้จะเป็นหอมแดง หอมแขก หอมแดง หอมแดงแขก อันนี้ก็สลัดคือกันนะครับ ตะไคร้ก็ปลูกได้นะครับนี่ ตะไคร้ผมก็ปลูกแล้ว นี่ตะไคร้ ปลูกใส่กระถาง ผมคิดว่ามันสิดีกว่าลงพื้นนิดนึง เนื่องจากว่าเฮ็ดเป็นประดับนำได้พร้อม แล้วก็ตัดแต่ง เดี๋ยวใบมันยาวอีกนิดนึงก็ค่อยตัดออก ตัดออก บ่ให้มันเลื้อยลงมาด้านล่างนะครับ มันสิเป็นบ่งาม เราแต่งเอานะครับ เดี๋ยวมันก็ออกหัว เพราะใบเราสามารถตัดออกได้อยู่แล้ว อันนี้จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์ กล้วยนะครับ ค่อนข้างสูงกว่า เบิ่งเสาไฟนะครับ เทียบเทียมเสาไฟได้เลย เสาไฟแรงสูงอะ เนี่ย หาเอาตัวอยู่ไสบุ <laughs> ตัดเองหาพื้น
ตัดแล้วไม่ต้องวางไว้ ยุบปุ่นมัน โอ้ โอ้
พี่ ว่างพี่ อันนี้จะเป็นขึ้นฉ่ายนะครับ ปลูกไว้โดนเลยเด้นี่ มันครึ่งปีแล้วอะนะครับ เก็บกินได้ตลอดนะครับ ขึ้นฉ่าย ปลูกเที่ยวเดียวเลย เดี๋ยวมันก็ยุบลงเองนะครับ ตอนมันแก่มายุบลงเองแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ สลับเปลี่ยนกันไปเรื่อย กินได้ตลอด อันด้านนั้นจะเป็น ด้านนี้มีผักหวาน ผักหวานนะครับนี่ อันนี้จะเป็นผักหวาน ตอนนี้เก็บขายได้แล้ว เก็บซุปีนะครับ เก็บขายช่วงฤดูกาลใกล้สิเข้ามาแล้วนะครับ ประมาณเดือนกุมภาก็เอาใบออกแล้วนะครับ ผักหวาน ครับ ผักหวาน อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ด้านนี้สิปลูกทั้งพริกทั้ง กำลังเสียหญ้าออก เพราะว่าเวลาหน่อยนะครับ ดูแล ด้านพุ้นก็เฮ็ดเป็นคลองใส่หนูนะครับ เดี๋ยวคลองใส่หนูสิถ่ายทำให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง เฮ็ดแล้วก่อนนะครับ ตอนนี้เฮ็ดบ่ทันแล้ว อ่ะครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ